ครับ วันนี้นะครับ ไปได้เก็บความรู้ใหม่ๆนะครับ มาแต่ในเพื่อนใน Facebook นะครับ เป็นครูบาอาจารย์นะครับ เพิ่นสอนวิธีนะครับ การอนุบาลต้นกล้านะครับ ของต้นผักหวานป่าเนาะนะครับ เพื่อจะให้ได้ต้นที่สวยงามนะครับ จั่งซี้นะครับ นี่คือลงดินได้ประมาณ 1 สัปดาห์นะครับ งอกนะครับ วิธีนะครับ ปกตินะครับ ปกติบ้านเฮานะครับ การที่ยังขาดเรื่ององค์ความรู้นะครับ ก็จะปลูกแล้วก็ปล่อยเมล็ดไว้เลยนะครับ ก็คืออย่างต้นนี้นะครับ เฮาก็จะปล่อยไว้จั่งซี้นะครับ เพื่อ แล้วก็รอนะครับ แล้วก็รอให้เขาแตกยอดขึ้นมานะครับ แตกยอดขึ้นมาจากฮูนี่นะครับ นี่นะครับ ขึ้นมานะครับ นี่คือยอดที่กำลังจะขึ้นนะครับ ซึ่งนะครับ มันใช้เวลาดนนะครับ ใช้เวลาดนส่วนจะขึ้นมานะครับ เฮาก็เลยต้องนะครับ ตามที่ครูบาอาจารย์เพิ่นสอนนะครับ มันเฮ็ดจั่งซี้ครับ นะครับ นะครับ หักเลยนะครับ แก๊ก แก๊ก นะครับ ปั๊บ นะครับ เพื่อนะครับ เพื่อเป็นการเปิดยอดนะครับ นี่นะครับ เปิดยอด เปิดยอดตัวนี้นะครับ กล้องก็บ่โฟกัสนะครับ นะครับ เปิดยอดตัวนี้นะครับ ให้มันขึ้นนะครับ แล้วก็เฮาก็สิได้ต้นที่ใหญ่เร็วจั่งซี้นะครับ ต้นนี้เพิ่งเด็ดนะครับ เพิ่งเด็ดไปมื้อหนึ่งนะครับ นี่ครับ เด็ดละนะครับ นี่ครับ แตกขึ้นนะครับ ภายในมื้อเดียวนะครับ สุดยอดเลยครับ นี่ครับ คือจั่งซี้ครับ บางต้นนะครับ เด็ดเมื่อวานนะครับ กำลังแตกขึ้น สุดยอดเลยครับ นี่ครับ โอ้ ในการครับ สอบถามเพิ่มเติมเลยนะครับเด้อ ถ่ายคลิปส่ำนี้แหละครับ 3 นาทีพอ สวัสดีครับ